การเดินทางท่องเที่ยวไปในต่างถิ่นต่างแดน ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เรียนรู้ พบเห็นสิ่งใหม่ๆ ช่วยเปิดโลกทัศน์ สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดี มีหลายต่อหลายสำนัก พากันจัดอันดับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้เห็นเสมอมา คลิปนี้เป็นคิวของ Lonely Planet แหล่งรวบรวมข้อมูลการท่องเที่ยวชั้นนำระดับโลกใน 10 อันดับประเทศที่น่าไปเที่ยวที่สุดในโลก AbdulThaiTube ขอเป็นตัวแทนรวบรวมข้อมูลมาฝากกันครับ อันดับที่ 10 Egypt ประเทศมุมบนขวาสุดของทวีปแอฟริกา เพื่อนบ้านของทวีปเอเชียและตอนใต้ของยุโรป บนจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อ 3 ทวีปเข้าด้วยกัน ต้นกำเนิดวิทยาการและอารยธรรมแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์อันเก่าแก่ที่สุดดินแดนหนึ่งของโลก บนพื้นที่อันแห้งแล้งและเวิ้งว้างของทะเลทราย กลับเปลี่ยนไปด้วยมนต์ขลังและความอลังการของพีระมิด วิหารบูชาเทพเจ้า และสุสานฟาโรห์ Egypt โบราณ กับปริศนาที่ผู้คนยังคงตั้งคำถามเสมอมาว่านับย้อนหลังไปนับพันๆปี สิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่เหล่านี้สร้างขึ้นมาได้อย่างไร และยังคงดึงดูดให้ผู้คนเดินทางมาสัมผัสความมหัศจรรย์เหล่านี้เสมอมา อันดับที่ 9 Malawi ตั้งอยู่ทางตะวันออกค่อนมาทางใต้ของทวีปแอฟริกา เป็นประเทศเล็กๆที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่มีทะเลสาบขนาดใหญ่ มีความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใกล้ชิดกับธรรมชาติทำกิจกรรม adventure อย่างท่องป่า ศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ท้องถิ่นสไตล์ซาฟารี ปีนเขา ตลอดจนพายเรือและดำน้ำในทะเลสาบ ความงดงามของธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์และผู้คนที่เป็นมิตร ถือเป็นเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ที่จะสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือน อันดับที่ 8 Nepal ดินแดนแห่งหลังคาโลกที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล เป็นทางขึ้นสู่ Everest ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกบนเทือกเขาหิมาลัย สวรรค์ของคนที่รักภูเขาสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปีนเขา นักเดินเขาที่รักการผจญภัย ที่จะสามารถสัมผัสอากาศเย็น และใกล้ชิดธรรมชาติกันได้อย่างจุใจ ที่นี่ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์สำหรับผู้ที่รักความสงบ เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนา แม้ประชากรส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาฮินดู แต่ที่นี่ยังมีวัดและสถูปที่สวยงามมากมาย รวมทั้งยังเป็นที่ตั้งของลุมพินีวัน สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า หนึ่งในสี่สังเวชนียสถานที่สำคัญของผู้นับถือศาสนาพุทธอีกด้วย อันดับที่ 7 โอมาน ประเทศในตะวันออกกลางและคาบสมุทรอาหรับที่มักถูกมองข้าม แม้จะไม่ได้เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่โด่งดัง หรือร่ำรวยเงินทองและน้ำมันเทียบเท่ากับประเทศเพื่อนบ้านในย่านเดียวกัน แต่โอมานก็มีครบทั้งในแง่ประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ ทั้งเมืองโบราณและมัสยิดเก่าแก่ รวมไปถึงชายทะเลและเมืองตากอากาศที่สวยงาม เสริมด้วยเขตอุทยานแห่งชาติ เขตอนุรักษ์และเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลหายาก หรือแม้แต่ทะเลทราย ทำให้โอมานเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่แพ้ใคร อันดับที่ 6 Anguilla ประเทศเล็กๆในหมู่เกาะแคริบเบียนตะวันออก อาณานิคมของอังกฤษที่ชื่อประเทศเป็นที่จดจำได้อย่างง่ายดาย เมื่อแปลเป็นไทยว่าปลาไหล สวรรค์สำหรับคนรักทะเล หาดทรายขาว น้ำทะเลใส เห็นเพียงแค่รูปก็ดูเหมือนจะได้ยินเสียงเพลงเรกเก้ลอยตามออกมา เหมาะแก่การดำน้ำดูปะการัง ว่ายน้ำและทำกิจกรรมทางน้ำ และโดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะเป็นที่ราบ ต่างจากเกาะอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันทำให้การเดินทางบนเกาะนี้นั้นสามารถทำได้อย่างสะดวก ทั้งทางรถยนต์และจักรยาน และเต็มไปด้วยรีสอร์ทสุดหรู ซึ่งปัจจุบันทางการพยายามจัดรูปแบบการท่องเที่ยวในสไตล์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อรับกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้าไป อันดับที่ 5 Slovenia ประเทศเล็กๆเก่าแก่ของยุโรปที่มักจะถูกลืม ตั้งอยู่ในคาบสมุทรบอลข่าน เป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียว อาณาเขตของผืนป่า กินพื้นที่ราว 2 ใน 3 ของประเทศ ขณะที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของประเทศ ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติความเป็นมา และตำนานที่น่าสนใจ บางแห่งเก่าแก่นับพันปี ทั้งปราสาท โบสถ์ สะพาน เป็นประเทศที่อาจทำให้เราอ้าปากค้างได้ ทั้งจากความสวยงามของธรรมชาติ และความงดงามของสถาปัตยกรรม เหมาะกับทั้งสายลุยที่ชอบเดินป่า หรือสายที่ชอบถ่ายรูปกับโบราณสถานตึกรามบ้านช่องที่งดงาม อันดับที่ 4 เบอร์ลิส ประเทศเล็กๆในอเมริกากลาง อยู่ถัดลงมาทางตอนใต้ของเม็กซิโก เหมาะสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวสายชิลและสาย adventure มีแนวปะการังใต้ทะเลใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก รองจาก Great Barrier Reef ของออสเตรเลีย ดำได้ทั้งน้ำตื้นและน้ำลึก สามารถพบเจอปลาและสัตว์ใต้น้ำหายาก นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานที่แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมเก่าแก่ของชาวมายา ที่เคยรุ่งเรืองในแถบนี้ในช่วงคริสต์ศักราช 250 ถึง 1,000 ขณะเดียวกันยังมีเขตอุทยานแห่งชาติเอาไว้ศึกษาชีวิตสัตว์ป่าที่มีโอกาสพบเห็นได้ทั้งเสือจากัว หรือส่องดูนกหายากท้องถิ่นหลากหลายสายพันธุ์ อันดับที่ 3 มอริเชียส เกาะเล็กๆที่อยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันออกของมาดากัสการ์ แม้จะอยู่ในทวีปแอฟริกา แต่พิกัดที่ตั้งถือว่าอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย เป็นไข่มุกเม็ดงามที่เพิ่งจะมีคนค้นพบ และเริ่มมีประชากรเข้ามาอยู่อาศัยเมื่อราว 300 ปีมานี้เอง ด้วยเหตุจากนักเดินเรือชาวยุโรปใช้เป็นทางผ่านและมาแวะพัก โดยนอกจากน้ำทะเลสวยใส ชายหาดขาวสะอาด เต็มไปด้วยรีสอร์ทสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการดำน้ำแล้ว ธรรมชาติของเกาะยังบริสุทธิ์อยู่มาก ทั้งน้ำตกและภูเขา ตลอดจนสวนพฤกษชาติที่เต็มไปด้วยพันไม้ท้องถิ่นหายากที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ในขณะที่ผู้คนก็มีการผสมผสานของวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งในเรื่องอาหารและชีวิตความเป็นอยู่จากชาวยุโรปเจ้าอาณานิคมเดิม ชาวแอฟริกันที่เข้ามาในช่วงที่ค้าทาส และชาวเบอริเชียสเชื้อสายอินเดียที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ อันดับที่ 2 นอร์เวย์ ประเทศที่มีสภาพภูมิประเทศชายฝั่งทะเลที่ดูสวยแปลกตา ทั้งสงบและดูลึกลับไปพร้อมกัน จากภูเขาหินที่กระจายตัวอยู่โดยทั่วไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟยอร์ดหรืออ่าวที่แคบและยาว ซึ่งประกบด้วยหน้าผาสูงชัน และกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันแสนมหัศจรรย์ เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ นอร์เวย์ยังเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับเรื่องศิลปะ สามารถเที่ยวชมหอศิลป์ ชื่นชมงานของศิลปินระดับโลกอย่างเอ็ดเวิร์ด มุงค์ นอกจากนี้ยังเป็นประเทศที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม และมีการจัดงานเทศกาลตามฤดูต่างๆ อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี อันดับที่ 1 คุกไอแลนด์ ประเทศหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ที่ประกอบไปด้วยเกาะทั้งหมด 15 เกาะ หลายคนอาจรู้สึกว่าเวิ้งว้างห่างไกลเดินทางไปลำบาก แต่ทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากยอมไปเป็นชาวเกาะ และอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานๆ ด้วยความสวยงามของธรรมชาติที่เหนือคำบรรยาย ชาวโพลินีเซียนพื้นเมืองที่เป็นมิตร และอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ อาหารการกิน ชาวบ้านท้องถิ่นยังทำประมงและเลี้ยงหอยมุก ทั้งหมดนี้ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นประเทศที่น่าไปเที่ยวที่สุดในโลกประจำปี 2022 มีประเทศไหนที่เพื่อนๆชาว Abdulthaitube เคยเดินทางไปแล้ว รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษ หรือชื่นชอบประเทศไหนที่เรานำเสนอไป สามารถแบ่งปันประสบการณ์ หรือพูดคุยเสนอความคิดเห็นกันได้นะครับ